My brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So
เขมรโม้หนักซีเกมครั้งนี้จะเป็นครั้งที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันมา พร้อมเชิญเจ้าหน้าที่เตรียมทำ record สวัสดีครับพบกับผมช่อง Comments จากต่างโลก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันซีเกมที่ประเทศกัมพูชา จากการที่ตอนนี้รัฐบาลมีการออกข่าวโปรโมทอยู่เรื่อยๆ คล้ายๆกับการสะกดจิต ตอนนี้ชาวกัมพูชามั่นใจเป็นอย่างมากว่าการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้จะทำลายทุกสถิติที่ผ่านมารวมทั้งสถิติต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในประเทศเวียดนามครั้งที่แล้ว หลังจากที่มีการปล่อยเพลงโปรโมทซีเกม Cambodian Pride ล่าสุดวันนี้ผ่านไป 8 วันยอดวิวใกล้จะทะลุ 50 ล้านแล้วครับ สำหรับผมมองว่าเนี่ยเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยนะ ผมเองก็ไม่นึกว่าเพลงโปรโมทซีเกมของกัมพูชาเนี่ยจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตอนนี้ชาวกัมพูชามั่นอกมั่นใจเหลือเกินว่าซีเกมหนนี้ของประเทศตัวเองจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทำลายทุกสถิติที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่านวัดจำเริญมนตรีซีเกมประจำประเทศเขมรได้เปิดเผยว่า ตอนนี้กัมพูชาสุดมั่นใจจะมีรายได้มากกว่า 100 ล้านไหลเข้ามาที่ประเทศกัมพูชาช่วงซีเกม แต่นอกเหนือจากจำนวนเงินคือเกียรติยศของชาติและทัศนคติที่ชาวโลกมีต่อกัมพูชา ตอนนี้อาสาสมัครของกัมพูชาพร้อมแล้วที่จะมอบความทรงจำดีๆ ให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาร่วมงานซีเกม และเขมรจะเป็นผู้ส่งสารเชิงบวกของซีเกมกัมพูชา 2023 ไปทั่วโลก เหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ โลกจะมองเห็นกัมพูชา ย้ำอาสาสมัครจะทำงานด้วยทัศนคติที่ดีในฐานะของเจ้าภาพที่รอคอยมานานถึง 64 ปี เรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างนะครับว่า หลังจากที่เขาได้ปล่อยเพลงโปรโมทไปแล้วใน YouTube เนี่ย เพียงแค่ 8 วันแล้วมียอดวิว 49 ล้าน พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเพื่อนๆคนไทยคนไหนที่ ได้เข้าไปดูไปฟังเพลงนี้แล้วบ้างครับคิดเห็นกันยังไงเราคอมเมนต์กันในช่องของเราได้นะ ผมเองก็พยายามไปหาคอมเมนต์ของคนไทยเหมือนกัน แต่ว่าในคลิปนั้นตอนนี้คือไม่เจอคอมเมนต์ของคนไทยแล้ว เข้าใจว่าคนไทยไปเม้นต์ในช่วงวันแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คอมเมนต์ของคนไทยก็น่าจะอยู่ท้ายๆแล้ว เข้าไปไม่เห็น เห็นแต่ชาวกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์มากมายก่ายกองเหลือเกิน เอาละเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นกันดีกว่า ความคิดเห็นที่ 1ฉันรักเพลงนี้ ฉันภูมิใจในกัมพูชา ความคิดเห็นถัดไป เพลงเพราะมาก ดีมากที่ใน MV ไม่มีธงชาติประเทศไทย เฮ้ย ผมเองก็เพิ่งสังเกตนะ หลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์นี้ผมก็ได้เข้าไปดูใน MV อีกรอบช่วงต้นๆของคลิปนะครับ ที่เขาจะมีการแพนไปที่ธงชาติของประเทศต่างๆ ปรากฏว่า ไม่มีธงชาติของประเทศไทยจริงๆด้วยนะ ไม่รู้ว่าคนทำ MV ครั้งนี้ตั้งใจหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เอาล่ะ ในฐานะ ของผมเนี่ยจะขอมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญแล้วกันนะครับ มองโลกในแง่บวกไว้ดีกว่านะ ความคิดเห็นถัดไป ประเทศข้างเคียงทำไมต้องวิจารณ์ว่าเราตลอด เขาดิ้นรนตลอดไม่เข้าใจประเทศนี้ ความคิดเห็นถัดไปเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามเข้ามาบ่นเหมือนกันว่า ทำไมไม่มีธงชาติเวียดนาม นี่เป็นการเลือกปฏิบัติ ความคิดเห็นถัดไป ช่างเป็นเพลงที่สวยงามของกัมพูชา มหัศจรรย์ ฉันรักเพลงนี้มาก ฉันรักวัฒนธรรม การเต้นรำ การชกมวย ฉันภูมิใจในกัมพูชา ความคิดเห็นถัดไป ว้าว สุดยอดมาก 8 วัน 49 ล้านวิว ความคิดเห็นถัดไป 49 ล้านวิวภายใน 8 วันขอแสดงความยินดีด้วย ความคิดเห็นประมาณว่า ว้าว 49 ล้านวิวใน 8 วันเนี่ย เยอะมากจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอข้าม ความคิดเห็นลักษณะนี้ไปแล้วกันนะครับ ความคิดเห็นถัดไป เพลงเพราะความหมายดีมาก ฉันรักศิลปะการต่อสู้ของเขมรโบราณ ความคิดเห็นถัดไป 100 วิว coming soon ความคิดเห็นถัดไป Cambodian Pride ออกอากาศทางสื่อของ 10 ประเทศในอาเซียน มีผู้เข้าชมมากที่สุด 9 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมงแรก ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวการพัฒนาและความก้าวหน้าของประเทศกัมพูชา ตลอดจนการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมมรดกของชาติ ภายใต้การนำอันชาญฉลาดของสมเด็จเตโชนายกรัฐมนตรีฮุนเซน อันนี้ออกจะอวยนายกของประเทศตัวเองเยอะไปหน่อย แต่เอาเป็นว่าโอเค เชื่อครับ เชื่อ นี่เป็นการกระทำอันชาญฉลาดภายใต้ผู้นำของประเทศเขานะ เอาเป็นว่าเราก็ เชื่อละกันเขาคอมเมนต์มาอย่างนั้น ความคิดเห็นถัดไปคราวนี้เป็นคอมเมนต์ของประเทศเวียดนามออกมาถามว่า พวกคุณร้องเพลงภาษาอังกฤษไม่เป็นเหรอ ความคิดเห็นถัดไป ฉันภูมิใจที่เกิดเป็นชาวกัมพูชา ฉันรักในสิ่งที่ชาวกัมพูชามี ความคิดเห็นถัดไป การแข่งขันครั้งนี้จะทำลายหลายๆสถิติของเวียดนาม และจะทำให้ประเทศไทยต้องกังวล เพราะคงทำไม่ได้เหมือนกัมพูชา ขนาดเพลงโปรโมทซีเกมเพียงแค่ 8 วัน ยังมียอดวิวตั้ง 49 ล้านวิวเลย ความคิดเห็นถัดไป หลังจบซีเกม เพลงนี้จะมียอดวิว 100 ล้าน พวกคนไทยต้องอิจฉาพวกเรา คอมเมนต์สุดท้าย วันนี้จะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับ เข้ามาถามว่า เพลงนี้เป็นเพลงโปรโมทการแข่งขันซีเกม หรือเป็นเพลงแนะนำประเทศกัมพูชากันแน่ นี่เป็นเพียงทัศนคติส่วนหนึ่งของชาวกัมพูชานะ เราไม่สามารถเหมารวมว่าเนี่ยคือความคิดความเห็นของชาวกัมพูชาทั้งหมด เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ได้มีโอกาสเข้าไปดูเข้าไปรับชมรับฟังเพลงโปรโมทซีเกม Cambodian Pride เนี่ยก็เข้ามาแสดงทัศนคติกันหน่อยนะครับว่าเฮ้ยสำหรับมุมมองของคนไทยเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไร เท่าที่ผมเคยดูคอมเมนต์เมื่อช่วงปล่อยคลิปออกมาใหม่ๆ 7-8 วันที่แล้วนะ ส่วนมากคนไทยก็จะมีมุมมองไปทางที่ว่าทำไมเนื้อเพลงตัวเพลงดนตรีเนี่ยดูคล้ายๆเพลงไทยจังเลยทำไมเพลงเนี่ยทุกเพลงของกัมพูชาตอนนี้ต้องมีคำว่ากุนขแมกุนโบกตออยู่ในเพลงด้วย เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงก็เข้ามาช่วยกันมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำข่าวเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหาข้อมูลสืบหาข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
My brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.